สวัสดีครับ วันนี้ก็กลับมาพบกันอีกครั้งนะครับ กับบริการเซอร์วิสนาฬิกาทุกแบรนด์จากทาง Modify Watch Company Limited นะครับ ซึ่งวันนี้เราอยู่กับนาฬิกา Seiko Alpinist นะครับสำหรับเรือนนี้นะครับจะเป็น Seiko ในโมเดล Red Alpinist ในรหัส Reference เอส ซี วี เอฟ ศูนย์ศูนย์เก้า ที่เป็นระบบ Automatic ขับเคลื่อนด้วยกลไก Caliber หก อาร์ สามสิบห้า นะครับที่ได้รับการพัฒนาที่มีพลังสำรองพลังงาน เจ็ดสิบ ชั่วโมงนะครับซึ่งกันน้ำลึก ยี่สิบ บาร์หรือว่า สองร้อย เมตรนะครับแล้วก็ยังมีคุณสมบัติในการอ่านแผนที่แบบแบบ master นะครับจะเป็นระบบเดียวกับที่ใช้ในนาฬิกา Seiko Jungle นะครับที่เป็นขอบด้านในนะครับที่เป็นขอบ shutter ring ที่หมุนได้นะครับโดยการ control จากเม็ดมะยมณตำแหน่งเลขสี่นาฬิกานะครับสำหรับเรือนนี้จะเป็นระบบ สอง เม็ดมะยมนะครับเม็ดมะยมที่อยู่ณตำแหน่ง สามนาฬิกานั้นจะเป็นระบบการตั้งเวลาแล้วก็วันที่นะครับแล้วก็เรือนนี้จะเป็นลังเปลือยนะครับซึ่งวันนี้เราอยู่กับนาฬิกาเรือนจริงที่ลูกค้าส่งมาเซอร์วิสล้างเครื่องแล้วก็ปรับเทียบเวลานะครับและนี่ก็จะเป็นขั้นตอนการถอดหรือเพื่อจะล้างนะครับก่อนที่จะนำมาประกอบเข้าตัวเรือนแล้วก็หยอดน้ำมันนะครับเราต้องเช็คจากทุกชิ้นส่วนรวมถึงชุดกระปุกลานด้านในนะครับว่ามีการน้ำมันแห้งขนาดไหนนะครับแล้วก็เมื่อเปิดออกมานะครับจะเห็นได้ชัดว่านาฬิกานั้นมีอาการกระปุกลานแล้วก็เส้นลานเป็นสีดำนะครับเนื่องจากน้ำมันหยอดลานแห้งนะครับและนี่ก็จะเป็นขั้นตอนที่เราจะนำนาฬิกามาประกอบนะครับรวมถึงการหยอดน้ำมันจากทุกชิ้นส่วนนะครับก่อนที่จะนำมา test ทดสอบเวลาอีกครั้งนะครับนาฬิกาเรือนนี้นะครับเมื่อ service เสร็จนะครับกำลังเครื่องจะอยู่ที่ สองร้อยสี่สิบ สองร้อยสี่สิบเจ็ด ก็ผ่านเกณฑ์มาตรฐานของนาฬิกา Seiko ในรุ่น Alpinist ที่เป็นเครื่องตระกูล หก อาร์ นะครับที่จะมี rate ขั้นต่ำในการวัด altitude อยู่ที่ สองร้อยสี่สิบ นะครับจะต่างกับนาฬิกาสวิสนะครับนาฬิกาสวิสนั้นจะอยู่ที่ สองร้อยเจ็ดสิบ ขึ้นนะครับแต่ว่าถ้าเป็นนาฬิกา Seiko อยู่ที่ สองร้อยสี่สิบ นี่ก็เพียงพอแล้วนะครับสำหรับการใช้งานของนาฬิกา Seiko นะฮะแล้วก็เสร็จสมบูรณ์พร้อมส่งงานกลับถึงมือลูกค้านะครับและถ้าหากท่านใดนะครับสนใจที่จะมาใช้บริการเซอร์วิสนาฬิกาทุกแบรนด์จากทาง Modify Watch Company Limited นะครับสามารถส่งงานมาทำได้ที่ทางช่องทาง Facebook Fanpage Modify Watch Company Limited นะครับและอีกช่องทางคือช่องทางเว็บไซต์ ดับเบิลยู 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 ดอท โมดิฟาย ขีด วอช ดอท คอม นะครับหรือสามารถเดินทางมาที่ร้านได้ด้วยตัวเองนะครับเราจะมีคลิปดีๆอย่างนี้ลงทุกวันนะครับพร้อมกับการเล่าประวัติศาสตร์นาฬิกาที่เซอร์วิสให้ทุกท่านฟังนะครับฝากติดตามทุกแพลตฟอร์มไม่ว่าจะเป็นช่องทาง Facebook YouTube Instagram หรือว่า TikTok นะครับเพื่อจะไม่พลาดคลิปดีๆอย่างนี้นะครับฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับขอบพระคุณทุกท่านที่รับชมคลิปนะครับสำหรับวันนี้เราลาไปก่อนสวัสดีครับ